เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อเนี่ยเด้อ
มันไว้ได้
แซ่บๆตัวนี้นะ
เป็ดตัดมันต่างกันเนาะ
แซ่บแล้วแหละมันคือ
เข็มเข้ากล้องเอาเข็มเข้ากล้องมาดิ
ขนาดที่เท่านี้
เอาอู้
ตายไผละเฮ็ดนี่ มื้อหน้ามาเฮ็ดใหม่เด้อ โอ้อาหารลาวมันก็บ่เท่านั้นแหละเนาะ
มือเอกมาแต่วิละบูลี
ขมิ้นแห้งมากนี่
ลุงแกเพิ่นสิเฮ็ดสุกเล็กสุกกินเนาะมื้อนี้
ลงมือนะลงมือได้มันเด้อ เฮ็ดซกเล็กซกเล็กหมู คั่นเลือดมันได้ก่อน
เฮาคั่นน่ะมันสิเป็นน้ำเลยเนาะเนี่ย
เออคั่นน้ำเลย อันนี้ขั้นตอน
บ่ได้ใส่เกลือใส่หยัง
ยังบ่ได้ใส่หยัง แต่คันใส่เฮาอยากมันเค็มเราต้องเอาเลือดก่อนซีมเลือด ก็จะคอยปรุง
แกจะเค็มเอาอย่าปรุงซอยผักบัวผักหอมใส่ใส่เลย หมดแล้ว
เราต้อง คั่นแล้วหัวใจไข่เขาแล้วมันหอม เลือดมันแตก
เลือดกล้ามเลยใส่บัวผักหอม
โอ้หัวหน้าเฮ็ดเองว่ะ
โอ้
โอ้ยหัวแน่เนี่ยคอยเฮ็ดให้ก็ได้ครับบัดนี้
เขาว่าย่านบ่ผ่านเลย
โอ้
หมูแนมใช่ว่าแต่เสือแดงเสือแดงไม่ใช่เฮาหรอเสือแดงนี่เลยก็ วิชาเก่าเด้ เนี่ยเลือดมันแตกแล้วมัน
โอ้
แต่ว่าเลือด
บ่ได้จะได้บ่ได้
เลือดมันเป็น
ปรุงเกลือบ่ปรุงน้ำ
เฮาต้องซีมเลือดก่อนว่ามันเข้มหรือมันจาง ถ้าว่ามันพอดีแล้วเฮาเอาสีลงแล้วปรุง
เฮ็ดแบบเลือดแป้งเป็ดนี่ติ
บ่กล้ามตัวนี้บ่กล้าม แบบสุกเล็กแบบสีนะย้อมสี
สดกินเลยบ่ให้มันกาม
ล่างกระจาย
แต่ว่าเลือดแตกเบิดแล้วเนาะ
วิธีเฮ็ดเนาะ อ้ายใหญ่เพิ่นเฮ็ด <laughs> ลุง
ถือว่าได้แล้วเลือดนี่เนาะ ถือว่าได้แล้ว อ่ะก่อน เด้อ
ทางเหนือกินอยู่บ่นั่น
บ่เคยเฮ็ด เฮ็ดเลือดแป้งเป็ด
ทางเหนือเคยกินอยู่บ่นั่นน่ะ ทางใต้ได้กินหนักเลยนี่
และจังว่าไทยเฮ็ดสูตรเพิ่นนี่
ไทยแน่ตัวตี
จุ๊บจุ๊บ
ไทยแน่ตัวตีมา
ทางนี้ก็ปีเนาะพี่น้องโอ้ปีใหม่เด้อมื้อนี้ กินปีนำกันเด้อ มาฮอดกันได้บัด
ขั้นตอนบัดนี้แหละ ซีมเลือด ซีมเลือดว่ามันเข้มมันจาง
สุดยอด
แต่ว่าเลือดนี่จางใส่ตื้มปรุงได้น้ำปลาได้
ใส่น้ำปลาบ่
ใส่น้ำปลาบัดนี้
อัตราส่วน
ประมาณก็ได้ แต่ว่ามันจางหลายเฮาก็ใส่หลาย
กินเมื่อแต่บ่หมูอยู่ไหน
สามก็ได้เพราะว่ามันจางหลาย
สามบวงเนาะ
ถือว่าโอเคแล้ว บัดนี้เราเอานี่ลงได้ เอาซีนลงได้แล้วจังเอาปรุง
ปรุงตำลัง
จะปรุงน้ำหลังเอาหัวหอมใส่น้ำหลัง แต่ว่าเลือดบ่เข้มเลยแต่ว่าเราเอาลงได้ แบบนี้เนาะ
ต่างกับเลือดแป้งเนาะเลือดแป้งเป็ดเลย ปรุงก่อนจะเอาเลือดลง
ก่อนจะนี้เราเอาลงก่อนแล้วก็ลนให้มันเลือดเข้ากันแหละ แต่ว่า เข้ากับเลือดอะไรบัดนี้เขาจังปรุงน้ำหลังบัด
ลาบเลือด
ลาบเลือดลาบเลือด
ซอยอันซอยซอยผัก
ซอยนั่นละ ถือว่า ซีมอีกทีหนึ่ง
ได้
โอ้ได้ เอาปรุงเริ่มปรุงได้ป่ะนี่ คันบ่เข้มแล้วถือว่าเขาโอเค หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเข้ม ว้ายมันการปรุงแต่งเด้ นี่มันแล้ว ต้องเอาวิชา
มาได้
ทอดวิชาเด้
ปลาตัวนี้นะ
สายทอดวิซ่าน้ำลูกใหญ่มัน
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ปรุงหยังนี่เฮามีแต่เฮาแต่งเลือดก่อน แต่ว่ายังจางอยู่ จางเหรอ ได้
ผักหน้าเอาใส่บ่ใส่
ยังบ่ทันบ่ใส่ผักนาว บ้านนี้เผ็ดป่นเฮา
เห็นอยู่ตอน
ตอนเผ็ดป่นลง เพราะว่าเฮาเผ็ดป่นเฮาใส่เพราะมันหอม การเฮาลูกโดดกลับเอา เพราะว่าเฮาสดแล้วมัน สิออกค่อนท้องเลย เฮาต้องใส่ บ่วงหนึงนี่ก็โอเคแล้ว ให้มันหอมแล้วพอ
พี่น้องเอ้ย ลาบเลือด
เริ่มมีสีสัน เริ่มมีสีสันแล้ว เริ่มก่อน
ลักษณะก็คือเห็ดลาบทั่วไปเนาะต่างแต่ว่าเขาใส่เลือด
ไปแต่เขาใส่เลือดเขาปรุงเลือดก่อน ปรุงเลือดมันได้แล้วก็โอเค
แล้ววันนี้ แล้วเนาะ
ยังข้าวคั่วยัง
โอ้ใส่ข้าวคั่วอีก
โอ้ ถือว่า ผ่าน
ลองชิม
ถือว่า ยังจางบ่แล้วเขาตื่มน้ำปลาน้ำหลัง
พอดีได้รสชาติ
เอิ้นเมื่อเดี๋ยวนี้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 นี่นี่อยู่
ขัวลงไปที่ว่า
ลงไป
ข้าวเดียวไป
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะบัดนี้
ยังเขาก็บ่จักได้ยินแต่เดียวนี้
ถือว่าขั้นตอน นี้แล้วได้แล้ว
น้ำบีบใส่บ่ได้บีบ
มาบอกน้ำมาใส่ก็ได้
ส่งคืน
เอากลับใส่เนาะ
อีกตาม บัดหลังจากนั้นเฮาสิกินเฮาจังบีบก็ได้ คันเฮาบีบใส่ตัวนี้เลือดมันสิจางเลย
อ๋อ
เฮ็ดให้มันจาง ถือว่าโอเคเนาะ ใส่ผักหอมลงไป
เรียบร้อยบัดนี้
หอมลงไป
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ถือว่าขั้นตอนสุดท้าย
ลาบเลือด
ถือว่ามีสีสันแดงแล้วบาดนี้นะ
สูตรอันนั้นเนาะสูตรวิละบุรี
สูตรวิลาบุรี
<laughs> นี่ใช่ครับ
สูตรวิลาบุรีมาเฮ็ดอยู่สารวันเนาะ อยู่คงสิโดน <laughs> เด้อพี่น้องเด้อเอานำกันเด้อ แซ่บๆได้มื้อนี้ได้
แสบแสบลาบเลือดมื้อนี้
ฮะ
เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
ยกยกอยู่ดีไม่แห้งปีใหม่
ดีมีแห้งปีใหม่โชคลาภสุขภาพเข้มแข็ง
<laughs>
โอ้มื้อนี้คักเลยพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆๆๆ
เฮ็ดแบบบ่ไล่เลยเนาะ
เนาะให้แบบบาบุไลเลยได้เนี่ยนะ เด้อ ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเด้อ
เอาซีมเบิ่ง
ยอดเลย คักละคักละคักละ
ตักเสิร์ฟเลยเนาะไปเนาะ
ถือว่าตักเสิร์ฟได้บัดนี้
ตัก
เสิร์ฟแล้ว
น้องเอ้ย ลาบเลือดเนาะเป็นตาแสบบัดนี้ มาบัดนี้เฮาสิตักเสิร์ฟแล้วบัดนี้
ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องเด้อ
เห็นว่าเตียงตรงนั้นนะ ทางมันกันต่อ เอาไปมันอยู่ความมือเดียวเตียงตัวลมพัดมือหาลม
เอ๊บ โถ่ แดงของทองคักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย
คักคักคัก เสียบมาที่วิละบุรีเนาะ สุดยอดแล้วแหละ ลาบเลือดเพิ่น
สุดยอดเด้อพี่น้องสุดยอดเด้อ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วพี่น้องหลายปีแล้ว บ่ได้ลองฝีมือนี่ บ่ได้กินฝีมือตัวเองหลายปี
เอาเบิ่งสิยังคือเก่าอยู่บ่หรือว่าคักกว่าเก่า
หรือว่า คักกว่าเก่าแซ่บกว่าเก่าบ่หรือว่ายังกว่าเก่า
เอาถ่ายรูปหน่อยหนึง1 2 3โอเค
โอเค ได้บัดนี้
ไปพี่น้องกินโซเล็กน้ำกันบัดนี้
จัดการมาทางนี้
โอ้ให้พี่ใหญ่เฮ็ดให้กินมื้อนี้
ทางนี้ก็ซอยบ่ธรรมดานี่ โอ้กินได้เลยได้
เอาบวงมา
ทางนี้ก็ซอยเต็มเคียงอยู่เนาะเอาเฮ็ดจัดการ
มามามา ฉลองปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาไปเลย อาหารแซ่บบ้านเฮา ลงให้ลงไทยนั่นก็เนาะ
กำลังหน่อยหนึ่งจัดเจอหน่อย
เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อนี่เด้อ
มันไว้ได้เนาะเผ็ด
แซ่บๆตัวนี้เด้อ
เผ็ดเผ็ดตัดมันต่างกันเนาะ
แซ่บแล้วแหละมันนี่คือ
เอาเข็มเข้ากล้องเอาเข็มเข้ากล้องมาดิ
โอ้ ผักขนาดที่เธอดี
อะไรวะแซ่บเลย
เอาอุ
ตายไผละเฮ็ดนี่ มื้อหน้า
ลุงใหญ่เพิ่น
มาเฮ็ดใหม่เด้อ โอ้อาหารลาวมันก็เบิดเท่านั้นแหละนี่เนาะ
มือเอกมาแต่วิลาบุรี
โอ้ขมิ้นแห้งมากนี่
โอ้ลูกโดดใหญ่พี่น้องเอ้ยคัดยอดนะ พี่น้องเขาติดตามมันที่
โอ้คักๆได้แล้วมั้ง เอามาที่มาพริกหั่น
สุดยอดเลยเนาะ
มากัดเบิ่งหน่วยน้อยบ่ได้เด้อหน่วยสำคัญน่ะ
เอามาเร็ว
มันมีหน่อยหน่อย
มาก
มาเบิ่งซีมก่อนได้บัดนี้
มาได้ไหมใส่ ผิดกว่า
ก็คือเมาแต่เฮ็ดตัวนั้นจะทนน้ำเด้อ
<laughs> ได้
นี่
มาใช่ได้ไหมไปใช่
พี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
มาเขาก็พักหัวเสือนี่อีกนี่บ้าฮะ
เนาะ
โอ้ ครับครับครับ
เห็นบ่ต้องพักในโต๊ะนะเอามาอีก
โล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 
เอาเลยนะครับ
โอ้ต้นนี้พันแห้งครับอัพเข้าไปนี่
อ๋อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
พอดีเนาะ
โอ้เต็มคำเลยเนี่ย
พอดีบ่เข้มบ่นี่ บ่รสชาติเป๊ะเลย
อะไร
โธ่
ครับตรงนี้ก็ได้
ของธรรมศาสตร์มีผักใบมะขาม
กินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยใบมะขามก็ลงมาเย็นจ้อยๆของเราเนาะฮะ
กินน้ำใบมะขามหล่นลงน้ำเนาะ
ข้างล่างข้างล่างมั้ง
เอายก
เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่ไม่ต้องผิด
ล้างคอล้างคอ
ปีใหม่มื้อนี้
ปีใหม่สังสรรค์
หนังข้างกับพ่อหนังกะ
สังสรรค์กับครอบครัว
เอาเด้อทางนี้เด้อพวกพวกนี่
ได้ละมันบุญเนาะ
เอาเด้อเอาเด้อ
ก่อนจะเอาใครหัวกระลูก
ว่า กันเนี่ย
หมอหมูเนาะ
กันย้อนต้นนั้นแล้วจะมาลุกก็ได้บ้าน ไปกินอยู่
พี่น้องเอ้ย
บ้านพุทธเฮือบอกสี
โอ้ล้างคอครับเข้ากันอันนี้
แล้วก็
ว่ามันยิ่งจะคนก็ที่
เข้ากันอำลำเลย
ตุ้ยแล้วก็บักอีหยัง
เนาะก็บ่เคย
หมออยู่เราโทร
มามามา
นะหมอ
ขักเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยรถ
โอ้โหนะวะ ว่าไม่เวี่ยงบ่
แม่งนี่เขาไปใส่ทิ้งไทยเนาะ
ตัวไหน
นี่แหละบ่ได้ใส่
บ่มีแต่ขัน
กินอบไก่
ลูกผู้เด้มันจะเอา
ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อให้เทื่อเดียวเนี่ย
เป็ดมาแปลง
มาผูคือบ่มาว่ะ
โอ้ยซึมแล้ว
เดือดแป้งเป็ดนั่นก็เฮ็ดเป็นอยู่
จังหน่อยมา
อันตัวนี้
บ่มาบ่เฮือนดีเอ็นดีแม่เสี่ยวตาย
บ่ถนัด เอาลุงทน
ยังบ่ฮู้ มาเจ้าน่ะมา
นั่นดิโทรมาให้มาว่า
เออ
แม่นแล้วนะ
เอามานอนลงนะลุงทำ
สบายดี
บ่ได้เข้าเบิ่งตัวอาหาร
มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฉลองปีใหม่ได้มื้อนี้
วางขึ้นเฮือน
มื้อวันที่ 13เนาะ
เด้อเด้อ
ผมนะฮะ
วางขึ้นเฮือนว่าสิหาเบิ่งเขาหาเบิ่งจะได้ก็บ่พอ
โอ้ยก็ยังสิบ่เห็น
โทษแล้ว
เห็นอยู่ตอนแห่
ฝากหมูไป
ตัวนั้นก็บอกว่าน่ะบ่เห็น
ฝากหมูไป
โอ้โหตัวนั้นบ่ได้เอาลง
ว่า
โดยโดย
เกี่คันของการเป็นนางไข่
โดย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 
เข้าตัวว่า เป็นไรกูเกี่ยวดิ โอ้เขาซื้อ
โดยโดย โดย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 
ถ่ายตัวหนักมึง
ตอนนี้
ล่างก็ได้เบียร์
ลากตัวใด
แสนเท่า
ใครอยู่
ว่าจะสิพัน
อัน
110,000
แบบมัน
110
บัตรอันเติมเงินเมื่อกี้เห็นหรอ
บ้านนี้มั่วไป
เป็นแจ้งบริษัทแจ้งการกันในบริษัทยูนิเทลก็แจ้งการกันเนาะ แจ้งการ
เห็นบ่มั่วมาหาพ่อบ้าน
ขายเด็ด
ใช่
ตอนไหน
ปกติ
ก็ใส่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนาะ
แล้วนักว่ามัน
จะได้จะได้อยู่แล้วเนาะ
เฮ็ดซอกเลย
จะได้กินประมาณ
ໃຫ້ລຸງບຸນເວົ້າ
ລາວບໍ່ເຫັນງົວຈັກເທື່ອ ໄດ້ຈັ່ງວ່າຮູ້ຈັກຂາຍກໍວ່າ ຍັງຊິຂາຍບໍ່ງົວ.
ເປັນຈັ່ງໃດກໍເວົ້າໄປ
ບໍ່ແມ່ນ 2 ປີ
ເຈົ້າຢາກເວົ້າເລື່ອງສັກກະຕິກ ເຈົ້າກໍເວົ້າ.
ຂາຍແລ້ວຕິສັກກະຕິກ.
ງົວໃຫຍ່ງົວເນາະ.
ໄປບໍ່ເຂົາທະຫານ
ຍັງ 10 ກວ່າວັນຊິບໍ່ຜິດໄດ້ບໍ່ຄະດີ.
ສະບາຍດີປ້າ
10 ກວ່າວັນນີ້ແຫຼະ.
ສຳເລັດປ້າ.
ຊົມພູອີກແລ້ວ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ມຶງຕີຫົວຍ່ອຍລົງ ຍ່ອຍລົງ ທຳມະຊາດອີ່ຫຼີເດ້ນີ້.
ບັກຫຳຢູ່ໃກ້ບໍ່? ຢາກລົມນຳບັກຫຳ ຢາກໃຫ້ບັກຫຳມາ.
ແມ່ເລີ່ມຖືກເລກດອກປີໃໝ່.
ເຈົ້າກໍຊິປູນຳບໍ່ເດີ?
ບໍ່ ໄປປູກເຈົ້າ
ແມ່ເດ້.
ແຕ່ກໍມາໜຶ່ງເສັ້ນ ຜູກເສັ້ນໜຶ່ງ ອີແມ່ຜູກເສັ້ນໜຶ່ງ. ແມ່ຜູກໃຫ້ກ່ອນ.
ອ່ະ ແມ່ເດີ.
ຈັບແຂນ.
ດີມີແຮງເດີແມ່ ປີໃໝ່. ໂອ້ຍ ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ ໂອກາດໃຫ້
ຫາຍໄປນຳປີເກົ່າ
ຫາຍໄປນຳປີເກົ່າ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ
ມີແຕ່ເງິນ
ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານດົນແດ່.
ເຂົ້າມາ. ຜູ້ຢູ່ໄກເມືອກ່ອນໝູ່.
ໄປ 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 ໄປ
ຈັບເລັບ
ປີໃໝ່ປີເມືອງມີແຕ່ໂຊກແຕ່ໄຊ ໃຫ້ພະຍາດໂລຄາໄປຫາຍໄປນຳ
ເຈົ້າເປັນນາຍເດີ ເຈົ້າເປັນນາຍຄົນໄດ້ ລູກຫຼານແຫ່ງຫຼາຍແນ່ ລູກຫຼານເອົາໄປນຳແດ່ເດີ ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ ໃຫ້ເອົາໄປນຳແດ່.
ເຈົ້າມັດແມ່ນບໍ່?
ຢູ່
ດີມີແຮງປີໃໝ່
ຫຼາຍປີໃໝ່ ໂອກາດໜ້າຈັ່ງພໍ້ກັນອີກ. ປີໃໝ່ມີແຕ່ໂຊກລາບ ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພ.
ຢູ່ດີ ລຸງກໍເຊັ່ນກັນ
ແຂງ
ຢູ່ດີມີແຮງປີໃໝ່
ໃຫ້ຂຶ້ນຍຸງໆ. ອ່ະ ຢູ່ດີມີແຮງ. ເອົາລະ ເຊີນເດີ ເຊີນເດີ ທາງນັ້ນເດີ.
ເອົາເດີ ຍົກເດີ ເດີ.
ໂອ້ ດົມເລີຍ ຢູ່ນີ້ອີ່ຫຼີມາໜ້ອຍຕົວນີ້ ຍັບອອກ
ມາຮອດນີ້ກໍຊິຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມາສະຫຼອງຫຼິ້ນປີໃໝ່ເນາະ ກັບລຸງກັບພີ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລະຕອນນີ້ກໍບ່າວຕິ່ງກໍຈະເດີນທາງເນາະ ກັບໄປແຂວງໄຊສົມບູນພີ່ນ້ອງ. ໂອກາດໜ້າພໍ້ກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ມື້ນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.